ກ່ຽວ.
ເຂົ້າໃຜຍັງບໍ່ທັນກ່ຽວ?
ກະຍັງຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຍັງຢູ່ແຈໜຶ່ງທີ່ວ່າມັນຍັງບໍ່ທັນສຸກ ມັນເປັນເຂົ້າເຈົ້າ.
ໂອ້
ແລ້ວກະມີແຕ່ຫົມເປັນໝໍ້ແຫກແຕ່ກະເພາະເພິ່ນອອກ ຢ້ານເພິ່ນລັກ.
ໂອ້ ໝໍ້ແຫກແຕ່ກະເພາະ.
ຢ້ານແບບອັນ
ຄັນມັນບໍ່ມີຫຍັງຢູ່ໃນຖຽງໄຮ່ຖຽງນາ ມັນບໍ່ມີໄກ່ບໍ່ມີກາ ໝໍ້ແຫກແຕ່ກະເພາະກໍຮຸບເຂົ້າມາໂລດແລ້ວ.
ເພື່ອວ່ານີ້ເພິ່ນອອກໄປ ບາງທີເພິ່ນຊິຕັດໄມ້ຕັດຫຍັງເອົາໄວ້.
ກຳລັງວ່າຊິກັບບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສຸຂຸສຸຄົນ ພໍ້ກັບຊ່ອງແມ່ບຸນມາອີກແລ້ວ. ກຳລັງວ່າຊິກັບບ້ານ ບັດມາສ່ອງເບິ່ງບໍ່ເຫັນແລ້ວເລີຍ. ສະບາຍດີລູກຫຼ້າ. ວ່າມັນຍັງຊິຂັດມັນມື້ໃດທ້ອງໃສເອີຍ. ໂອ້
ດຽວໃຫ້ມັນຄ່ອຍລົງມາພີ້.
ສະບາຍດີ.
ມັນຄ່ອຍລົງມາໂລດ ຖືກແລ້ວເຈົ້າເຮັດ.
ແນ່ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເດ້ບາດນີ້ ຄັກປານຫຍັງ. ພໍດີແລ້ວ ນ້ຳມັນຈັ່ງບໍ່ອັ່ງພຸ້ນ. ຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້ ປ້າເຕີ ຄັກປານຫຍັງ. ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ວ່າຊິກັບ ວ່າດຽວມາເຫຼືອບແມບໆຢູ່. ໂອ້ ແລ້ວແລ້ວບາດນີ້ຮະ. ໂອ້ ໄກ່ກໍບໍ່ແນ່ ຝົນໄດ້ປົງນຳກໍບໍ່ທັນ ຕ້ອງຫາແນວອັນ
ໝົດແລ້ວ.
ໄວ້ໃສ່ກໍບໍ່ໄດ້.
ຫາຕັ້ງໄວ້ໃສດີເນາະ.
ຂະໜາດເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ຍັງບິນຂຶ້ນໄປຕອດ.
ຄັນບໍ່ມີໄກ່ມີຫຍັງກໍຊິຍັງຢູ່ດອກເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຂັດເບິ່ງດູລູກ. ສຳເລັດແລ້ວນີ້ ວ່າຊິເມືອໄດ້ແຄ່ນີ້ ພໍດີດຽວເຫັນທ້ອງໃສ. ສຳເລັດໄປ ລະວັງໄດ້ເຮັດມື່ນຫຼາຍ ວ່າຮຸກຂີ້ທັງບໍ່ແຮງແລ້ວ.
ຊິຂຶ້ນບໍ່ທາງນີ້ ກໍຢ້ານບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນຊ້ຳບໍ່ຈັກ.
ຮະ?
ວ່າຂຶ້ນໄປໄຫນ?
ເອີ້ນ ຢາມັນດອກຊິເປັນໄປສັ່ງໄດ້ແຫຼະ.
ຂຶ້ນເນາະ ຢ້ານຊິຂຶ້ນຫ້ອງນ້ຳໝູ່ກ່ອນ ລ້າງນ້ຳແລ້ວ.
ໄປໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ ເບິ່ງຍ່າງໃຫ້ພີ່ດູ ຝົນ ຍ່າງໃຫ້ພີ່ດູລະ. ເບິ່ງ ປ້າເຕີ ກ່ອນຊິກັບບ້ານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍ່າງມາຫາຜູ້ເຖົ້າຜູ້ໂອ້ກ່ອນ. ຜູ້ສອງເຖົ້ານີ້ເອົາຫຼານແຂ່ງກັນໄດ້ນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີແມ່ເຖົ້າ. ເອົາຫຼານແຂ່ງກັນ ຂອງໃຜຊິຮູ້ກວ່າກັນ. ເອົ້າ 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 ໃຊ້ລົດງາມເດ້ ຂີ່ລົດດູລູກ ຂີ່ລົດດູ.
ນີ້ໄປຍັງວ່າຂຶ້ນລົງ ຂຶ້ນລົງໃນຕັ້ງນີ້ແຫຼະ.
ຈັ່ງໃດກໍຕົກໃຫ້
ໃຫ້ກະດຸຫັ້ນ
ຄົນດຸບໍ່ຈັກບໍ່? ຂຶ້ນອີກແລ້ວ.
ຕົກເລີຍກໍໃຫ້ອີກແລ້ວ.
ຂຶ້ນອີກແລ້ວກໍໃຫ້ອີກ.
ໂຈກຄືແມ່ໄອ້ ມຶງຢູ່ໄຫ້ເດີ ຕົກເດີ.
ຕົກນີ້ກໍລຳອີກແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ໃຫ້ລັກມັນໂຫຍຊື່.
มันหัวซื่อ
มันหัวชื่อว่าหัวแบบมีน้ำตาบ่
แต่มันออกก็ออกน้ำตา
เออ
แต่มันบ่ออกก็บ่ออก
ผู้น่ะ ผู้นี้คนฮู้ผู้นี้ อ่ะบ่นยังอะพี่กันล่ะ มาพี่เมย์มีแนวสิถามจักหน่อยเอา ไปขึ้นนั่งดู ขึ้นนั่งเตียงหุ่นยับไปพู เออจ้า สำเร็จไปเลย สิมีหยังอีกบาดนี้ห้องน้ำเพิ่นก็ใส่อันนั้นเลยสิแล้วเลยเด้ แม่ว่าสิเมื่อก็เลยเห็นทองใสเฮ็ดเอาแม่สิถามลูกในลูกก็เคยลงอันมี FC เพิ่นถามมานะเจ้าถือศาสนาหยัง บ้านเจ้านี่ศาสนาพุทธหรือว่าหยัง จักเคยลงใส่บาตรใส่หยาดน้ำอยู่บ่เคยบ่ลงใส่บาตรโอ้นั่นแหละเพิ่นเอิ้นศาสนาพุทธ เออนั่นแหละมันลงวัดเด้อล่ะเด้อ มันลงสังหารสันเพลแน่ เผยแพร่ คือสาวแตวเราเว้าหั่นแหละ บางเทื่อเจ้ามีผู้มาให้สิ่งให้ของเฮาก็เอาลงวัดลงหยังนำลงใส่บาตรนำลงกินแหน่ทานแหน่
โดย
ถ้าว่ามันมีเนี่ยเฮาก็แบ่งปันหมู่นำเด้อล่ะเด้อ
โดย
มันลงทำบุญทำทานว่ามี FC เพิ่นฝากถามแม่มาว่า ทางน้องฝนนี่ อยู่อัน ถือพุทธบ่คือถืออันนั่นเพิ่นว่าพุทธคันว่าอันลงวัดนะเพิ่นเอิ้นศาสนาพุทธ คนที่บ่เข้าวัดฟังธรรมน่ะ บ่แม่นศาสนาพุทธ ให้ลงวัดทั้งเทื่อสาวแต๋วแล้วลงเจ้าก็ลงโลด หรือว่าจะลงแต่วันศีลบ่
โดยส่วนหลายสิลงแต่วันศีลวันพระ
วันศีลเพ็งศีลดับ
แล้วก็ ยามบุญยามหยังก็ไปตลอด
ลางเทื่อสังหารสิคันหาเฮามีของอยู่ของกินก็ลงไปค้ำนำหมู่ก็ได้ เพื่อผลบุญสิได้กลับมาหาเฮา <coughs> ค่อยเฮ็ดค่อยไปอีหล่าเอ้ยโห ระวังเด้อกระเต้าอันนี้มันล่มนี่แตกว้าได้นี่ได้หลายหน่วยได้นี่
โดย
เออ มันบ่บกบ่ระบ่หม้อต้มหน่อไม้ฮะ หือ
ก็ไฟดับแล้ว
ไฟดับแล้ว โอ้
พอดีจืดพอดีเลย
ไฟ ไว้ต้มกินกับแจ่วเนาะ
โดย
จ้าจ้า อันนี้เฮือนซานเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยโอ้โห ตะกวงเอิงตึงหลังบ้างใหญ่บ่แม่นว่าหลังน้อยๆได้โห เกือบเมตร คักอีหลีหลังบักใหญ่เนาะฝน
โดย
ยามใดเด้สิแล้วอันนี้ <laughs> แม่ทองใสเฮ็ดแล้วพู้บ่ได้อยู่นี่ค่ะ เมื่อคืนนี่นอนเฮือนบ่เจ้าน่ะ นอนเฮือนจักคืนแหละ
นอน การนอนเรือนตั้งแต่ที่ว่าแล้วข้าวปั่นข้าวขึ้นมาก็มานอนเลย
โอ้ทองใสเด้ค่ะ
เมื่อคืนนี้เพิ่นออกไปนาออกไปจอบดำนาแล้วเพิ่นว่านอนเล่นอยู่นาหลับเลยเพิ่นว่า
ออกไปนา โอ้ โอ้
จนตอนเช้า
มีหยังอยู่นาหา มีหยังแน่ตอนนี้
กะบ่มีหยัง มีแต่ว่าพาไว้ข้าวที่ว่ายังบ่ทันได้เกี่ยว
ข้าวไผยังบ่ทันเกี่ยว
กะยังอยู่หน่อยหนึ่ง
ยังหน่อยหนึ่ง
ยังอยู่แจหนึ่งที่ว่ามันยังบ่ทันสุก มันเป็นข้าวเจ้า
โอ้
แล้วก็มีไปห่มเป็นหม้อแหกแต่กระโปะเพิ่นออก ย้านเพิ่นลักไว้
โอ้ หม้อแหกแต่กระโปะ
ย้านแบบ อัน
คันมันบ่มีหยังอยู่ในเถียงไร่เถียงนา มันบ่มีไก่บ่มีกา หม้อแหกแต่กระโปะก็ฮุบเข้ามาโลดแหล้ว
เพื่อว่านี่เพิ่นออกไป บางทีเพิ่นสิตัดไม้ตัดหยังเอาไว้
เฮ็ดถ่าน
เฮ็ดถ่าน
โอ้
ยาม
นาจักไฮ่ได้ 12 สอบนะ เขาปลูกได้บ่สอบท่อหนึ่ง
เขาปลูกกะเคิ่งสอบ
เคิ่งสอบ
โดย
คันว่ามันมีที่อยู่คือบ่พากันขุดโลดซาวโลด เป็นจั่งใด
มันมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ แบบนี้นะ
มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ
โดย แบบมีที่บ่อนนั้นก็เอื้อยเพิ่นปลูกมัน
เอื้อยไผ
ทางอันนั้นแหละ เพิ่นมาปลูกมันอยู่นี่ปีนี้ แต่ว่ามันเพิ่นบ่งามปีนี้ เพราะว่ามันต้นมันน้อย มันแบบ จักมันเป็นจั่งใด แบบมีหญ้าหลาย มันบ่ค่อยเป็น
แวะมานี่แหละ แม่ก็ได้กำลังว่าสิกลับบ้าน ก็เลยเดี๋ยวเห็นทองใสเฮ็ดสิแล้วแหละ ก็เลยสิกลับซะก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ เดี๋ยวแม่กลับบ้านก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นพุ้นแหละ คันได้มาก็สิแวะมาอีกเด้อล่ะเด้อ โดย โดย สบายดี พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็ได้เว้าไปหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว ผู้ทางทองใสก็ได้ย่างมาก่อนอยู่ ไม้อันนี้นะเก็บไว้จบดีเด้อทองใสเด้อ เพราะว่าบัดช่างเพิ่นเฮ็ด เพิ่นได้ตอกคานตอกหยังเด้อ โอ้โห งามเลยเด้บาดนี้ โอ้ ไก่ขึ้นไปเหยียบเด้ นี่ก็เป็นเลขไก่แล้วเจ้า <laughs> คันอยากจื่อนี่เขียนไว้เลยนี่ ปีนี้ปีหยัง ปี 2024 บ่ ฮะ แม่นบ่
แม่น
ลองเขียนเบิ่งดู นี่ตั้งเฮือนเจ้านี่ เขียนใส่นี่ เขียนดูฝน คันอยากจื่อไว้แล้ว
เดี๋ยวก็จะเขียนว่า
หืม
มันยังไงก็จะเขียนอันนึง
เอ้ย เจ้าจื่อบ่ เออ เขียนเด้อ เด้อฝนเด้อ เอาเหล็กตะปูก็ได้ มาเขียนว่า ตั้งเฮือนเจ้านี่เขียนใส่น้ำนี่ก็ได้ <laughs> มันแห้งก่อนจังเขียน ทองใสว่า ให้มันมั่งก่อน เออ มันมั่งใช่แล้วเขียนไว้โลดจังจื่อ
โดย
เออ ว่าตั้งเฮือนเจ้ามื้อใดวันหยัง บางเทื่อคนถามตั้งโลด โอ้ย ลืม เขียนไว้นี่มันจะบ่ลืม มันเป็นฮอยโลด ให้มันมั่งจักหน่อย เออ ล้างคักๆ ได้
คือคุณหน้า แต่คุณหน้าหายแล้วของแท้
เออ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເດ້ ບັດນີ້ເບິດປູນສອບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເພື່ອນີ້ເກັບໄວ້ຄວາມສະອາດສະອ້ານເດີລະເດີ. ເຈົ້າຫວ່ານຜັກຫຍັງແດ່ຝົນນະນະ?
ມີຜັກກາດ ແລ້ວກະຜັກບົ້ງ.
ຜັກບົວເຈົ້າມີຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ດຽວແມ່ຊິຊື້ມາໃຫ້ກັບແຕວໆຜູ້ລະໜ້ອຍ ພໍໄດ້ປູກໄວ້ຊ່ອຍກິນຫັ້ນກິນນີ້. ຈັ່ງໃດກໍ <laughs> ຂຶ້ນໄປແລ້ວ. ວ້າວ ເລກໄກ່ບາດນີ້. ໂອ້ຍ ທອງໃສເອີຍ ມັນຮ້ອງມາແຮງມາແລ້ວ ນອນເຝົ້າໂລດບາດນີ້. ຊັ້ນແມ່ກັບເດີ ທອງໃສເດີ ສະບາຍດີ. ກັບກ່ອນເດີຊ່າງເດີ. ຍ່າງມາທາງພີ້ກ່ອນ ກັບກ່ອນເດີ. ວູ້
ສະບາຍດີ.
ເມຍກໍເມືອບ້ານປະແລ້ວບັດນີ້. ເອົາຜູ້ດຽວບັດນີ້ ບໍ່ມີຜູ້ພຽນບາດນີ້.
ເອົາຜູ້ດຽວກ່ອນ ມື້ອື່ນມັນມາ.
ມື້ອື່ນລະມາລະເມື່ອຍເນາະ ລາວວ່າ. ວ້າວ ເມະ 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 ແລ້ວຜູ້ນັ້ນກໍໄດ້.
ມື້ອື່ນລະມາ.
ເອົາກັບກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊິຂໍຕົວລາພາຈາກກ່ອນບັດນີ້ ກັບບ້ານກັບຊ່ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ້ໄດ້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນພໍ່ເຖົ້າ ລາວເອົາໃຫ້ ເບິ່ງແດ່ນີ້ ທັງສົ້ນໄມ້ ທັງຖ່ານ ພໍ່ຕູ້ລາວເອົາໃຫ້ນະ ຂອບມົກຂອບໃຈເດີເນາະ. ພີ້ແຫຼະດິນຂອງນ້ອງນ້ຳຝົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ້ ປະມານ 10 ແມັດ ປະມານ 10 ແມັດ ຫຼືວ່າ 10 ກວ່າແມັດນີ້ແຫຼະ. ພໍດີຄັກເດ້ ໜ້າເຮືອນໜ້າຊານລາວ ເໝາະເຈາະເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຄັນຄືເຮືອນນ້ອງແຕວນີ້ປຸກອອກມາ ອາດຊິກາຍເຮືອນນ້ອງນ້ຳຝົນ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ. ໂອ້ໂທ້ ຫົວລົມບ່ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍໂຕກັບບ້ານກັບຊ່ອງກ່ອນເດີ. ວັນນີ້ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ. ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ FC ເກົ່າ FC ໃໝ່ ທີ່ຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວບຸນມາໂດຍຕະຫຼອດເນາະ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ບໍ່ວ່າ FC ທັງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ທີ່ຟັງພາສາຂອງສາວບຸນຮູ້ເລື່ອງເນາະ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີ.